ก็ขอสวัสดีชาวหนังปัดฝุ่นทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำรีวิวภาพยนตร์ DVD อีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับที่ผมซื้อมาสะสมนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาพยนตร์ DVD มือ2นะครับอีกเช่นเคยนะครับอันนี้ ผมตั้งแต่ที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาก็ นานนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อหนังอะไรมากมายนะครับก็มีซื้อบ้างเล็กน้อยนะครับทีละเรื่อง2เรื่องนะครับทิ้งระยะห่างมานาน โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมซื้อเรื่องอะไรมาสะสมเพิ่มเติมบ้างนะครับ มาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอ ใช้พื้นที่ดูทีละเรื่องแล้วกันนะครับเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์ DVD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนัง comedy แบบครอบครัวครอบครัวหน่อยนะครับอันนี้หนังเก่าแล้วนะครับ คนมหัศจรรย์นะครับ The Borrower นะครับ เป็นหนังตอนนั้นผมดูจำได้ว่าดูเวอร์ชั่นแบบวิดีโอนะครับที่ผมเคยดู น่าจะเป็นหนังโอ้ไม่ต่ำกว่าประมาณ10ปี ไม่ต่ำกว่า10ปีแน่นอนครับเรื่องนี้ นี่นะครับเป็นรูปแบบปกสวมนะเรื่องนี้ก็สนุกดีนะครับแนะนำเป็นหนังดูแบบคลายเครียดนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เป็นรูปแบบปกสวมนะครับเรื่องนี้ผมได้มาในราคาแผ่นละ30 บาทนะครับ นี่ก็เป็นสภาพมือสองนะแต่ก็ยังดีอยู่นะครับเรื่องนี้ผมก็เปิดดูแล้วแผ่นก็โอเคนะครับ ไม่สะดุดไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นี่ก็มาดูในเรื่องของภาษาของเรื่องนี้นะครับก็จะมีเป็นรูปแบบ2ภาษานะครับเป็นไทยอังกฤษนะครับ เป็นภาพแบบ 16:9 นะครับนี่ เป็น หนังที่ น่าสะสมอีกหนึ่งเรื่องนะ หลายๆคนก็คงเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ เดี๋ยวมาดูแผ่นด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีปกในนะครับ นี่เหมือนปกด้านนอกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูสภาพแผ่นนะข้างใน สภาพแผ่นมือสองนะครับ แผ่น ก็ ดูดีนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแผ่นยังใหม่อยู่นะฮะ เรื่องนี้30 บาทนะครับ ถ้าใครซื้อใครเจอเรื่องนี้นะครับก็ ซื้อสะสมเก็บไว้นะครับ เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แนะนำ โอเคมาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้ผม ประทับใจมากที่ได้มานะครับเป็นแผ่นมือสองนะครับเรื่องนี้ Dune นะครับ Dune อันนี้เป็น Dune เวอร์ชั่นเก่านะครับ นี่ เป็นรูปแบบ Extended Edition นะครับ เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าเขาบอกว่าหนังเวอร์ชันเนี้ย Dune มัน บิดเบียนแบบว่าจากหนังสือนะครับ มากเกินไปนะครับ เขาก็เลยแบบให้เรทหนังเรื่องนี้ต่ำไปนะ เนี่ยผมก็ซื้อมาสะสมไว้นะครับ พอเจออันนี้ผมได้ราคามาแค่ 80 บาทนะครับ ดูนเวอร์ชันนี้ นี่เดี๋ยวรอแผ่นเวอร์ชันใหม่ออกนะครับ ภาคใหม่ที่ ฉายในโรงภาพยนตร์นะ เดี๋ยวรอมันออกมาแล้วผมจะซื้อแผ่นเก็บนะครับ เป็น เรื่องนี้เนี่ยสร้างมาจากนวนิยายวิทยาศาสตร์นะ ผมก็ ลองหามาอ่านดูนะ อ่านยังไม่จบเล่มหรอกแต่แบบแม่งโคตรลึกอะเรื่องเนี้ย เคยเล่นเกมเวอร์ชั่นปี 2000 นะครับ Dune 2000 เป็นเกมเหมือนแนว Red Alert นะ ถ้าเด็กยุค 90 น่ะน่าจะเคยเล่นนะครับ เกมก็สนุกดีนะ Dune นี่เป็นรูปแบบปกสวมนะครับ สวยนะครับ มือสองนะ แต่ คนขายเขาเก็บแผ่นสภาพดีนะครับ นี่ มี layer แบบ นี่นะครับ มีมิตินะครับ สกรีนแบบนูนๆนะครับ ปกหลังนะ อันนี้ก็จะเป็น แผ่น สองภาษานะครับ มีอังกฤษกับไทยนะครับ ซับไตเติลนะครับ เป็นซับไทย ซับอังกฤษนะครับ นี่เดี๋ยวดูด้านในนะ ปกด้านในนะครับ นี่ต้องค่อยๆแง้มมันนิดนึงนะครับ ด้านในก็ จะคล้ายปกด้านนอกนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามือหนึ่งยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ เรื่องนี้อาจจะมีแหละ เพราะว่าหนังเวอร์ชั่นใหม่มันออกมา มันน่าจะทำแผ่นมาเพิ่มหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เวอร์ชั่นเก่านะครับ แล้วเหมือนผมเห็นผ่านๆตามันจะมี Dune ที่เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีแผ่นขายหรือเปล่านะ ถ้ามีใครมีก็ส่งพิกัดมาให้ผมด้วยนะครับ ก็อยาก หาสะสมเพิ่มนะครับ นี้มาดูสภาพแผ่นด้านในนะครับ นี่เป็น เหมือนเนี่ย อันนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นพระเอกของเรื่องดูนนะครับ ดูนี่เรื่องย่อๆนี่ ดูนนี่มันเป็นเหมือนจักรวาล เป็นดาวศูนย์กลางดาวหนึ่งนะ ที่มีแบบแร่ธาตุที่สำคัญนะครับ นี่ก็มาดูสภาพแผ่นเลยนะ สภาพแผ่นก็ใหม่นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เป็นเหมือนแผ่นมือหนึ่งนะครับ ราคา 80 บาท แล้วก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่แนะนำให้ซื้อสะสมไว้นะครับ นี่ก็ขอเก็บเข้ากล่องเข้าซองก่อนนะครับ เรื่องนี้ถ้าใครเจอก็รีบสอยมานะครับ น่าสะสม อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ สั่งซื้อมานะครับ อันนี้เป็นหนัง comedy นะครับนำแสดงโดยจิมแคร์รีนะครับ Mr. Popper นะครับเพนกวินนะครับ เรื่องนี้ผมชื่นชอบมากนะ เป็นหนังครอบครัวครอบครัวสนุกดีนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่แนะนำให้สะสมนะ นี่ผมได้มา น่าจะราคาประมาณ 40 บาท หรือ 50 บาทเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นรูปแบบปกสวมนะ สภาพยังใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นแผ่นเวอร์ชั่น 2 ภาษานะครับ ไทยอังกฤษ 5.1 นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่แนะนำให้สะสมนะครับ และมาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปเป็นหนังชีวิตนะครับ หนังรางวัลนะครับ เรื่องนี้ Slumdog นะครับ Slumdog เรื่องนี้ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ เป็นหนังแบบ คือดูแล้วแบบมันน่าติดตามไปเรื่อยๆ เป็นแบบตัวพระเอกอะตัวพระเอกก็คือเด็กที่อยู่ในสลัมเนี่ยครับ เล่นเกมไปเล่นเกมเศรษฐีได้เงิน แบบว่าได้เงินล้านอะไรเงี้ย แจ็คพอตแตกนะ ตอบคำถามถูกทุกข้อนะครับ แล้วคำถามแต่ละข้อนี่คือแบบเหมือนสื่อถึงชีวิตเขาตอนที่อยู่ในสลัมนะ เขาเห็นมาเขาเลยตอบได้นะครับ เป็นคำถามเกมเศรษฐีนะ นี่นะครับ เป็นได้รางวัล 8 รางวัลนะครับ Academy Award นะครับ Winner เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่แนะนำให้สะสมกันนะครับ อันนี้ผมก็ได้เป็นแผ่นมือสองมานะในราคาประมาณ 50 บาทนะครับ ไม่เกินนี้ เป็นแผ่น 2 ภาษานะครับ อังกฤษไทยนะครับ 5.1 นะครับ แล้วก็มีซับนะครับ มีเป็นซับอังกฤษใช่หรอวะซับอังกฤษไทยนะครับ เป็นแผ่นของ United Home Entertainment นะครับผม ดูด้านในนะ ด้านในก็ไม่มีสกรีนเลยนะครับ เป็นปกกรอบขาวธรรมดานะครับ นี่เป็นรูปพระเอกตอนเด็กนะครับ โดดบ่อขี้นะ ผมจำได้ฉากนี้ โดดไปในบ่อขี้เพื่อวิ่งขอลายเซ็นดาราอินเดียคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะ โคตรลงทุนเลยเรื่องนี้ <laughs> สมจริงนะครับ โดดบ่อขี้ โอเค แล้วมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นหนัง อาจจะเป็นหนังสยองขวัญ หนังแบบสืบสวนสอบสวนแบบสยองขวัญ 18 บวกเลยนะครับ เรื่องนี้เซเว่นนะครับ นำแสดงโดยแบรดพิตต์นะครับ นี่ดูด้านหลังนะ แบรดพิตต์แล้วก็โมแกนฟรีแมนนะครับ เป็นหนังที่ดีหนึ่งเรื่องนะที่ดูแบบ ผมดูไปก็รู้สึกว่ามันเพลินๆไปนะครับแล้วฉากมันก็สมจริงมากนะครับ ทั้งสองคนเหมือนเป็นสายสืบอะ เป็นนักสืบไขคดีฆาตกรรมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ที่ได้มานะครับเป็นรูปแบบ2ภาษานะครับแผ่นเป็นอังกฤษไทยนะครับ รูปแบบเสียง 5.1 นะ แล้วก็มีซับอังกฤษซับไทยนะครับเรื่องนี้ปกก็จะทำแบบเงาๆแบบสะท้อนแสงเลยนะดู นี่เซเว่นนะครับ นี้ผมได้มา30 บาทนะครับแผ่นนี้ก็โอเคอ่ะเป็นหนังที่ มีคุณภาพอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมแนะนำนะครับ เซเว่นนะครับดูสภาพแผ่นนะ ก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับว่าแผ่นมันจะสะดุดไหมเนี่ยมีรอยเห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นรอยขีด ชัดเจนนะครับ ไม่รู้ว่าดูแล้วจะสะดุดแล้วทำให้เกิดการเสียอารมณ์หรือเปล่านะฮะ โอเคเรามาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้นะครับ Resident Evil นะครับ Resident Evil Extension ใช่ป่ะน่าใช่ ผมอ่านถูกนะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ Resident Evil Extension นะครับผีชีวะภาค3นะผมมี ภาค1กับภาค2แล้วนะครับก็เลยเห็นภาค3เขาลงขายผมก็จัดมานะครับ รู้สึกว่ามันถ้ามีครบเป็นคอลเลกชันทั้งหมดน่าจะประมาณ6ภาคหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะ6ภาคนะครับ นี้ก็ได้มาราคามือ2แต่เป็น สภาพมือ1นะครับเขายังไม่ได้แกะซีลออกนะครับอันนี้ผมได้มา40 บาทหรือ50 บาทนี่แหละเพิ่งได้มาเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปทีเดียวเลยนะครับอันนี้เป็นแผ่นของค่าย EVS นะครับ EVS Entertainment นะครับ นี่ เป็นรูปแบบปกสวมนะ ก็เป็นแผ่น2ภาษานะครับไทยอังกฤษ 5.1 นะครับแล้วก็ซับไตเติลเป็นไทยอังกฤษนะครับ นี่มี Special Feature ด้วยนะครับ มี3อย่าง โอเคอันนี้เดี๋ยวตอนดูเราค่อยแกะแล้วกันนะสภาพแผ่นก็คงน่าจะ ไม่เป็นรอยอะไรเลยครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้แกะผ่านการดูมานะครับเรื่องนี้ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ i robot นะครับ นำแสดงโดยวิล สมิธนะครับ ผมชื่นชอบเขามากเลยพระเอกคนนี้นะครับเท่ดีเป็นพระเอกผิวสีนะครับที่เป็นคนผิวสีที่ มีบุคลิกที่เท่แล้วก็ หนังแหล่เรื่องของเขาอ่ะผมชื่นชอบนะ วิล สมิธเล่นนะครับ นี่ก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แนะนำให้สะสมนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นรูปแบบปกสวมนะเป็นกล่องธรรมดานะครับ นี่เป็นเวอร์ชั่นแบบแผ่น 2 ภาษานะครับ ไทยอังกฤษ 5.1 นะครับ นี่เขาจะมี Special Feature อ๋อ แผ่นอันนี้ก็จะมีเป็น 2 ดิสนะครับ 2 ดิสนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวเปิดดูด้านในดีกว่า ด้านในก็จะมีเป็นแผ่นดิสหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็น ภาพยนตร์หนังนะ แล้วก็อันนี้ภาคดิส2น่าจะเป็นเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังต่างๆนะครับ ในการถ่ายทำนะ นี่ก็จะเป็นแบบกล่องสวมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ เป็นปกใสนะครับ ด้านในมีสกรีน artwork ด้านในนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ นี่ก็จะมีเป็น สกรีนเป็นตัว robot นะ i robot นะครับ เรื่องนี้ก็แบบ ตัวพระเอกไม่รู้ว่ามันเกลียด robot เข้าไส้ครับ มันเหมือนมีอะไรที่แบบฝังใจอยู่นะ หลายๆคนคงรู้และคงดูแล้วนะครับ ก็ไม่อยาก spoil เยอะนะครับ โอเค นี่สภาพแผ่นนะครับ ให้ดูสภาพแผ่นนะ ยังใหม่เลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับ นี่ได้มาผมว่าน่าจะ80 บาทนะครับ ก็เป็นแผ่นฉบับรูปแบบ สวยดีนะครับ ก็เลย เห็นเขาขายก็เลยซื้อสะสมมาเพิ่มนะครับ นี่เดี๋ยวเช็คสภาพแผ่นนะ นี่ก็ลอยกระทงเสียงประทัดอาจจะเข้ามานิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สั่งซื้อมาประมาณที่รวมมาได้ประมาณ 1 2 3 4 5 4 5 6 7 เรื่องนะครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ซื้อหนังอะไรมาเพิ่มมากมายนะครับ ถ้า มีหนังมาเพิ่มอีกนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ